เอาไปไหนไปไหนพอด
มันหนีออกไปกินหมดแล้ว
ฮะ มันบ่หนีดอกน้องพอดอุ้ยน้องพอดจะให้มัน น้องพอดปักลงยังที่ เอา ไปไล่มาพอดไปไล่มา น้องพอดไปไล่มาเรื่องทึ่ง
เดี๋ยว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 
เอาปลาครับกับน้องพอด <laughs> ฝนตกครับผม เดี๋ยวจะเอาไปอ้อมใส่บักบวบครับเฮ้ยคุณพอดไปไล่มาได้พุ่น นั่นนั่น ไล่มาเอาไล่มา อุ้ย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  <laughs> มาแล้วพอดมาแล้ว
ไปไหนไป
มา มา เอาไป เอาไป มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอาขึ้นดูพ่อมานี่ ขึ้นดูเบิ้ง ที่ได้หลายปานไหนเฮา อู้ยไหนบ่พัด
โอ้ย ไหนบัวบัวบัว
เอามาเอาใส่
โอ้ย
เอือ เบิ่งเนี่ยครับผม เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
เออน้องมุดเราไปอยู่ไสเด้มันสิได้หลายส่ำใด
ได้การครับได้การ เดี๋ยวไปไว้ก่อนนะพอเนาะ
ปลาอยู่ไสเด้
เดี๋ยวจังเอาอีก <laughs> สดๆครับสดๆมีแต่ปลาคอครับ
แหงก็ไม่ แหงก็ไม่เอาโขงหานะวะ โอ้ย
<laughs> ไปเฮา
เดี๋ยวก็ไม่เอาถังมาให้